เออ อุ๊ย โอ้ โอ้โหอ้อ อุ๊ยตาย มันเกินเหตุ มันเกิน การกระทำมันเกินไปมาก เอาค้างเลยเนี่ย สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามา reaction KINแอบรักเพื่อนรักกัน เพลงใหม่ของน้องคินก่อนอื่นถ้าใครเพิ่งเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามทุกช่องทางให้ด้วยนะครับพบกับ Overload คนอย่างล้นนะครับวันนี้เรามา reaction เพลงน้องคินครั้งแรกด้วยเออเพราะว่า <laughs> มีความพิเศษบางอย่างนั่นก็คือได้น้องจามาเล่นด้วยอ่านะ <laughs> นะก็เดี๋ยวรอติดตาม reaction ของน้องจำด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไล่ react เพลงของ Evening Sunday เออจากที่แบบเราดูซีรีส์แล้วเราชอบมากก็เลยแบบอ่ะงั้นเราคงต้องตามดู เอ็ม วี เพลงของเขาแล้วแหละเพราะว่าเขาก็ออกเพลงใหม่มาแล้วแล้วเราก็ยังไม่ได้แบบฟังเลยอ่ะมา มาเรามาฟังเพลงน้องคินกันดีกว่าน้องคินนี่เขาหน้าเหมือนมาร์คิสเลยเนาะ โอ้ห้าชั่วโมงเอ้ยห้าชั่วโมงห้านาทีสี่สิบเก้าเลยนะ เออ อุ๊ย โอ้โอ้โหอ้อโอ้ยมาถึงก็ damage แรงมากเราอยากเห็นอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยตายมันเกินเหตุมันเกินการกระทำมันเกินไปมากเอาค้างเลยเนี่ยเอ๊ะเอ้าซะงั้น
หากเพื่อนรักคนนี้รักเพื่อนไปแล้วจะเป็นอะไรบ้างไหมหากเพื่อนรักคนนี้หลงรักเธอไปหมดใจคนทำอย่างไรเป็นคำถามที่ยังค้างติดอยู่ในใจ
โอ้ย จะบ้าโอ้ย
หากวันนี้ฉันนั้นบอกรักเธอไปจะเสียเพื่อนรักหรือเปล่า
จะบ้าตายตายจะจะจะเคซี่นะเอาจริงเฮ้ยแล้วประเด็นคือท่อนมาถึงท่อนแรกเราว้าวเลยแบบเฮ้ยเฮ้ยคือคืออย่างที่บอกคือเสียงเอ้ยไม่ใช่อย่างนี้ว่าคือเสียงคินอ่ะเป็นเอกลักษณ์แล้วแบบเสียงคินดีอยู่แล้วแล้วด้วยความที่ฟังเมโลดี้มั้งแล้วท่อนมันแบบโอ้มัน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 หามันหาโอ้ยบอกไม่ถูกอ่ะคือมันไฮแบบเลยอ่ะ
กันไหมจะเกลียดกันไหมหากฉันได้พูดความในใจออกไปเธอ
ตายแล้วได้มุมโอ้โห
รับได้หรือเปล่า
การการเอาเท้าพาดคือแบบ เธอมันเกินเหตุมาก
เว้นเข้าใจว่าเพื่อนกันนั้นคือสิ่งที่เราเป็น จึงทำให้ฉันไม่กล้าแสดงความรู้สึกที่มีให้เธอเห็น เลยที่ในสภาวะสุญญากาศ
เออ
ไม่ต้อง
อ่ะขยับมาชนจ้ามาชนเออ
ถอยดีกว่า กลายเป็นคนครึ่งครึ่งกลางกลาง
อุ้ยตายคินมองแบบ คินมองแบบสื่ออารมณ์ดีมากเว้ย เราอยากจะดูซีรีส์ของคินแล้วอะคินเอาจริงคินเป็นคนที่เรา เห็นตั้งแต่แบบ ออกซิงแรกใช่ไหมแล้วเรารู้สึกเฮ้ยเราอยากเห็นน้องเล่นซีรีส์สักเรื่องหรือเห็นน้องเล่นงานแสดงเลยอะ
เพื่อนรักคนนี้รักเพื่อนไปแล้วจะเป็นอะไรบ้างไหมหากเพื่อนรักคนนี้หลงรักเธอไปหมดใจต้องทำอย่างไร
โอ๊ ย ฉันจะบ้า
ที่ยังคา
โอ้โห ความ ความพักห้องเดียวกันไม่พอนะแต่ความแบบไม่ปิดประตูแล้ว แล้ว เกินคือ เกินบอกเลยเกินตั้งแต่ตอนที่แบบอย่างเงี้ยแล้วมาเขียนอย่างงี้แล้วอะแล้วเกินตั้งแต่การกระทำที่แบบคนหนึ่งนั่งบน บนกระเป๋าที่หนักแต่คนหนึ่งยอมที่จะลากมันคือการยอมมันสื่อถึงการยอมเล็กๆน้อยๆแบบ การยอมแบบ ฉันยอมเธอมากๆคือหมายถึงว่ามันคือการกระทำเล็กๆน้อยๆนะแต่มันคือการกระทำที่ยอมมากๆเลยนะแบบกับการลากของหนักๆที่คนหนึ่งนั่งอยู่บนนั้นอยู่อ่ะโดยที่ไม่ได้ด่าสักคำอ่ะ โอ้
อยู่ในใจแสนนาน หากวันนี้ฉันนั้นบอกรักเธอไป
เมื่อกี้คือการ นี่มันรวมฮิตการกระทำที่มันมากกว่าเพื่อนด้วยซ้ำ เมื่อกี้คือการแชร์ผ้าเช็ดหัวกันปะ เฮ้ย คิน โอ้ เอ็ม วี นี้คือเกินมาก
จะเสียเพื่อนรักหรือเปล่า
เกินความคาดหวังไปมากเลยอ่ะ จากที่หวังอยู่แล้วแล้วแบบ นี่มันเกินเหตุมากอ่ะ
ไป ยังอยากรักษาความสัมพันธ์เอาไว้ กลัวเธอ
ขอโทษทุกคนที่หยุดแล้วพอดหยุดแล้วพอดมันเป็นอารมณ์แบบนี้จริงๆคือแบบ โอ้ไม่ ทุกอย่างที่อยู่ใน เอ็ม วี ตัวเนี้ยเรารู้สึกว่ามันพิเศษมากเลยอะ ไม่ได้เวอร์นะแต่เอาจริงมัน เราไม่ค่อยเห็นอะไรแบบนี้เท่าไหร่เลยในงานแบบ เอ็ม วี อะ มันเป็นการกระทำที่ insight อยู่นะคือมันไม่ใช่การกระทำผิวเผินอะมันคือการกระทำ insight อะทุกคน insight แบบ insight เลยอะ
รู้แล้วทุกอย่างจะเปลี่ยนแป งไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปแต่เธอไม่บอกและเธอได้พบกับใครสักคนในฝันสุดท้ายและคนที่เสียใจนั้นจะต้องกลายเป็นฉันเพราะเธอนั้น
สังเกตดูว่าเขาจะเอาขาพาดแบบกันและกันตลอดเลยอะ
ให้อภัยตัวเองเลยติดในสภาวะสุญญากาศ ว่าควรไปต่อหรือว่าถอย
โอ๊ย ความดัน ความดันแบบดันอย่างเงี้ย
มีแต่คำถามว่าหาก
เนี่ยความจูงความลาก โอ้ ชุดสวย ชุดแบบอย่างเงี้ย เป็นเหมือนมาชุดหมีอ่ะ
คนนี้หลงรักเธอไปหมดใจควรทำอย่างไรเป็นคำถามที่ยังค้างติด
โอ้ โอ้ยว่องกาไวมาก โอ้ย อีกแล้ว ทุก ความเป่าอะทุกคนเคยโดนป่ะแบบ อย่างเงี้ย ฉันสงสัยแล้วใครเป็นคนคิดซีดพวกนี้เนี่ยแบบ เฮ้ยมัน มันพิเศษไปหมดเลยอะ ดูแล้วก็นอสตาเจียนะแบบ
วันนี้ฉันนั้นบอกรักเธอไป จะเสียเพื่อนรักหรือเปล่า
การมานะมานอนทับการแบบ เนี่ยใช้ปะโอ้โห ใช้ผ้าเช็ดหัวด้วยกันด้วยนะแล้วก็แบบทับกัน พาดกันทุกอย่าง เอาไอ้นิ้วมาจูงตรง ตรงตะเข็บกางเกงอันเนี้ยจะเป็น เอ็ม วี หนึ่งที่ ที่แบบ ความหมายของการกดหยุดพอสหลายๆรอบมันเป็นยังไงอารมณ์มันประมาณนี้เลยแต่ถ้าแบบ ถ้าถ้าถ้าไม่เข้าใจก็ไม่เอาจะพูดนะคะแล้วแบบ มันเป็น feel แบบนี้จริงๆแบบ หยุดแล้วแบบ คือถ้าถ้าปล่อยผ่านไปเรื่อยมันก็จะผ่าน moment นั้นอะเหมือนเราแบบ เราอยากหยุดในช่วงเวลา moment นั้นแล้วเราก็เซฟแบบให้เต็มที่แบบ เฮ้ยอึ้งก็คืออึ้งแบบอึ้งจริงๆว่าแบบ มัน พิเศษอะเออ
เสียเพื่อนรักหรือเปล่า
นี่คือแบบที่มาของการ เนี่ยมันเพลินจนต้องไปเอาขนมมากินเลยอะ มูดดีมาก มูดแบบดีอะ ความอือหืออือหือ โอ๊ย อีกแล้วว่าเกยคางอะ มันคือสิ่งที่เขาทำกับ
วันนี้ฉันนั้นบอกรักเธ ไป จะเสียเพื่อนรักหรือเปล่า
การป้อนอ่ะเอาเข้าไปรวมฮิต รวมฮิตสิ่งที่เพื่อนมากกว่าเพื่อนทำกัน อ่ะหลบฝนด้วยกันจ้า มา ในเวลาสองนาทีนี้
หากวันนี้ฉันนั้นบอกรักเธอไป จะเสียเพื่อนรักหรือเปล่า
เอาเขาเปลี่ยนรูปแล้ว เขาเปลี่ยนรูปแล้ว คือ คือมันเป็น feel แบบต่างฝ่ายต่างรู้สึกนะแต่แบบ เออ ต่างฝ่ายต่างรู้สึกนะแต่แบบ มันไม่มีใครบอกอะ จบได้แบบ เฮ้ย น่าเข้าใจด้วยว่าที่สองคนไม่บอกว่ากลัวจะเสียเพื่อนไป ทั้งคู่เลย คือไม่ใช่แค่คิน โอ้โหอยากจะบอกว่าชอบทุกอย่างใน เอ็ม วี ตัวนี้เลยจริงๆอ่ะแบบการทำทุกอย่างมัน inside เราพิเศษไปหมด แล้วก็ เคมีคือการใช้สายตาของคินก็ดีแบบ ดีแบบอือหือคิน เราเบาใจกับเรื่องซีรีส์ได้เลยว่าแบบคินจะแสดงออกมาได้แบบสื่ออารมณ์ได้ดีจริงๆ เฮ้ยยังไงก็ฝากนะครับสำหรับเพลงแอบรักเพื่อนรัก Kin White Fox เออฝาก reaction เราด้วยนะแล้วก็แบบ คินเก่งมากอ่ะ ส่วนน้องจำก็เก่งอยู่แล้ว ยังไงก็ฝากด้วยสำหรับ reaction นี้แล้วก็จะรอติดตามน้องคินไปเรื่อยๆนะคะโอ้ยดีจัดดีแบบดีเลยชอบ บาย